สวัสดีครับทุกคนก็เมื่อวานที่แรกเนาะว่าจะพาออกไป เดินเล่นไปซื้อของไปอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกเหนื่อยไงเพราะว่ามันกำลังจะเย็นแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยโอเคสุดท้ายก็ไม่ได้ไปเดี๋ยววันนี้ว่าจะไป เป็นเหมือนป่า เหมือนอยู่บนเขามันสวนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เห็นปะ นี่มันต้มแล้ว เออ รอรถเมล์มาสิบนาทีเพื่อน รถเมล์มาแล้ว
이번 정류장은 장용사리입니다. 다음 정류장은 장용리 삼양입니다.
ใกล้จะได้ลงรถแล้ว เดี๋ยวก่อน เก็บข้าวเก็บของก่อน <laughs> ดูในแมปมันเหมือนมันไม่ไกลอ่ะ เดี๋ยวจะเดินไปเดินดูเมืองนิดนึง <laughs> หาเรื่องเหนื่อยเนี่ย แถวนี้มีอะไรเดี๋ยวเดินดูดิ เชียงใหม่โอ้ย โทรศัพท์จะพังอ่ะเดิน บรรยากาศ บาร์เบอร์ เก่าๆนะเพื่อน <laughs> ก็มีคนอยู่ บาร์เบอร์ อ๋อ อาจจะดูนิดเดียว ไม่น่าจะมีอะไรเนาะแถวนี้ เว้นแต่ว่าจะแวะพักกินข้าวอะไรเงี้ย ถ้าหิวจริงๆก่อนค่อยกิน ค่อยว่ากัน <laughs> ยังไม่หิวยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย ทางนู้นเป็นน่าจะเป็นโบสถ์นะเพื่อนเดี๋ยวหันให้ดู แต่ว่าไม่น่าจะเดินไป เดี๋ยวผมจะเดินไปละ สองป้ายรถเมล์ แล้วก็ต่ออีกสองกิโล <laughs> คือมันไม่ใช่ทางเดินอะเท่าที่รู้อะ มันไม่ใช่ทางสำหรับเดินอะแต่ว่ามันเป็นต้องมีรถส่วนตัวขึ้นไปนะ เอาไงดี จะมีคนให้ขึ้นด้วยเปล่าเนี่ยคิดไปละ คือมันร้อนมากอะตอนนี้ เดี๋ยวเจออีมาร์ทเดี๋ยวซื้อน้ำก่อน
안녕하세요.
ซื้อธรรมดา
아, 예. 안녕하세요.
ขอจัดแจงของกัน <laughs> โอ้ยโอเคไปต่อตอนนี้เราได้น้ำแล้ว <laughs> คอนเทนต์ ขำคอนเทนต์ตัวเองแล้วเนี่ย โอ้ ระหว่างทางก็มีดอกมงดอกไม้ให้ชื่นใจบ้างอะไรอย่างนี้ เฮ้ยแต่สีมันสดมากเลยนะเอออืม บ้านหลังนี้เป็นไง ดอกมงดอกไม้เขาผมต้องไปถึงวงเวียนข้างหน้า คนก็น่าจะเดินขึ้นไปอยู่นะ เพราะมันแค่สองกิโลอ่ะ เออ ผมนี่แหละจะเดิน สองกิโล มันเสียค่าเข้าตรงไหนหรือเปล่า แต่หมายถึงว่า ถ้ามันเสียก็จะเสียไง แต่ว่าผมไม่รู้ว่า จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนอะ แถวนี้เป็นลานจอดรถกว้างเลยเนี่ย เนี่ย แล้วมันมีคนเดินขึ้นไง มันก็น่าจะเดินขึ้นได้ ให้เดินขึ้นฟรีๆเลยปะ งั้นผมก็จะเดินขึ้นตามเขานี่แหละ เก็บตังค์ที่หลังแล้วกัน <laughs> ค่อยมาเก็บตังค์ฉันที่หลัง ป่าทึบๆ อาจจะไม่ทึบมาก แต่ก็บรรยากาศดี เย็นดีเพื่อนๆ คือ ผมก็เดาว่ามันน่าจะ เป็นทางเดินอย่างเงี้ยขึ้นไป เอ่อ จนถึงข้างบนเนาะ แต่ว่าทางที่มันเป็นรถอ่ะ มัน มันไม่มีทางเท้าอ่ะ คนโลคอลเองเขาก็มาเดินออกกำลังกายอยู่นะ คนอื่นเขาก็เดินมา เขาก็พยายาม เสียงเงียบๆนั่นแหละ ผมก็จะเงียบๆเหมือนกัน มีเปลให้ด้วยนะ ผมจะตีลังกาแล้วเนี่ย ยังไปต่อเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ยังไปต่อเรื่อยๆ มีร้านขายของด้วย พุทราแห้ง ลูกพีชแห้ง มีต้นไม้แต่ว่าคนขายไม่อยู่ นี่ของรับจ่ายด้วยบัตรไร้สายด้วย <laughs> มีเห็ดด้วย ทางเดินป่าด้านล่างขึ้นมาใช่ไหม มัน มันมาประจบกับไอ้ถนนที่เป็นรถวิ่งอะ ที่ผมว่าจะเดินตั้งแต่ตอนแรกอะ เป็นถนนพาขึ้นไปข้างบน ผมไม่รู้นะว่า มันจะมีทางขนานแบบนี้ให้ คนเดินจนถึงยอดข้างบนเลยหรือเปล่า ว่าที่ผมดูมาในแมปใช่ไหมมัน ผมก็ดูไม่ออกนะว่ามันเป็น <coughs> อุทยานของเขาด้านบนอ่ะ มันให้ รถวิ่งขึ้นเท่านั้นหรือว่า สามารถเดินขึ้นไปได้ด้วยอะไรเงี้ย <laughs> เป็นไง I'm getting used to baby getting used to baby คนเดียวอะมาคนเดียวก็อย่างเงี้ย พักชมวิวนิดนึง ช่วงนี้ควันก็เยอะอยู่ พี เอ็ม ก็เยอะอยู่ ไป เดี๋ยวเดินไปต่อ แถวนี้มันมี เม็ดอะไรเพื่อนๆเป็นลูกๆ สีแดงๆ ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว ผมน่าจะต้องทำเวลา เพราะเดี๋ยวขากลับ รถเมล์หมด ต้องทำเวลา What time does it close?
음,
Five?
아, <laughs> 그러니까 여기 여섯 시까지, 여섯 시.
Six. Okay. เสียค่าเข้ามาประมาณ ห้าสิบ บาทเพื่อนๆ ด้านล่างตรงนี้มี ความเป็นแบบว่ารีสอร์ทเบาๆเพื่อนๆมีบ้านเป็นหลังๆหลังๆ ให้คนมาพักหรือเปล่า มีสระน้ำแต่ว่า เอ่อใช้บริการไม่ได้เพราะไม่มีน้ำ มีที่แคมปิ้งอาจจะที่พักผ่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่แคมปิ้ง เดี๋ยวพาไปดู แนวบ้านเขาดีกว่าว่าเป็นยังไง ก็สวยน่าอยู่ ก็คือ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามีคนพักอยู่หรือเปล่าก็จะได้ไม่ไปรบกวนความเป็นส่วนตัวเขานะ น่าจะมีแหละ มีความเป็นเหมือน อุทยานที่มีที่พักให้ เช่าให้เสียเงินอะไรเงี้ย <laughs> ร่มรื่นไหม ก็ร่มรื่นดี ผมลงมาเดินด้านล่างนี่แหละ ก็พอจะบรรยากาศดีหน่อย บ้านอุทยานอะไรอย่างงี้ คนก็ มานอนค้างแรม หลังนี้เหมือนเหมือนจะปิดตายนะ <laughs> เพราะว่าดูสังเกตจากความความสกปรก พอผมบอกว่าไม่มีใครมาพักใช่ไหม มีครอบครัวหนึ่งเดินมา <laughs> แล้วเขาก็จะมาพักที่บ้านหลังนี้ <laughs> จังหวะแบบว่า เนี่ยเขาย้ายเข้าบ้านละ ไปต่อดีกว่า ดูบ้านตรงนี้เหมือนเหมือนดอกเห็ดเลยอะ เป็นบ้านปูน คล้ายๆดอกเห็ด ทำไมมันสกปรกอย่างนั้นอะ เออ เหมือนบ้านในนิทานปะ <laughs> เออ บ้านดอกเห็ด คืนเท่าไหร่อ่ะ อยากรู้อ่ะ หลังนี้ไม่น่าจะมีคนนะ อยู่บนเขาเนี่ยเนาะ ก็เอาลูกบาสมาเล่นเองได้อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวนั่งพักก่อนแป๊บนึงเพื่อน เหนื่อย สรุปมันก็คือเป็นแบบ เป็นอุทยาน คนมาพักมานอน เสียเงินค่าพักอะไรเงี้ย เขาก็จะขนของไปแคมปิ้ง คือที่ผมดูในรูปผมก็ดูไม่ออกไงว่ามันคือ ที่เที่ยวที่เดินป่าที่อะไรแบบไหนอะไรเงี้ย ผมน่าจะเดินกลับแค่นี้ขึ้นมาข้างบนละ เออ เดี๋ยวเดินกลับแล้ว หอมมาก ห้องน้ำคือหอมมาก เพื่อนๆผมจะให้ฟังเสียงอะไร ไม่ดังแล้ว เสียงอะไรกระรอก น้องร้องไม่หยุด เดี๋ยวค่อยไปกินข้าว ที่ห้อง <laughs> จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ คือผมออกจากห้องช้า มันบ่ายสองกว่าแล้วอะ มัวแต่ตัดสินใจอยู่นั่นแหละ มัวแต่นั่งอยู่นั่น ผอมจังเลยช่วงนี้ เพื่อนๆตามมาข้างหลัง เพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะ ไม่ใช่เพื่อนผมหรอก ฤดูหนาว น่าจะสวย หรือไม่ก็ฤดูฝนอะไรเงี้ย ขาลงแบบว่า เจ็บเข่าอะ ต้านน้ำหนักตัวเองอะ มันก็ชันอยู่นะบางที่อะ เพื่อนๆถึงไหนแล้ว เพื่อนๆกำลังตามมา โอ้ย มีรถเมล์มาวิ่งแถวนี้ด้วยนะ อืม เดี๋ยวดูรถเมล์แป๊บ ไม่รู้ว่าคุณลุงทำอะไร แค่เก็บลูกอันเนี้ย ไม่รู้ลูกอะไรนะ อยากรู้ว่า มันมีรสชาติเหรอ ลองชิมได้ปะ หาเรื่อง ไม่งั้นเขาไม่น่าจะเก็บไปนะ น่าจะเป็นของกินแล้วนะ มันเปรี้ยวอ่ะ อืม กูตายวันนี้แหละ เออ อยากรู้ว่าที่นี่คืออะไรอ่ะ มีความเก่าๆ ห้องเช่าเหรอ อืม มันก็บ้านคนอ่ะ เป็นห้องเช่าอ่ะ อยู่กับถนนในเมือง อยู่กับโรงเรือน อยู่กับการเกษตร อยู่ด้วยกันไปเลย ไม่มีกฎตายตัว กลับมาจุดเริ่มต้น <laughs> ของทริปของเรา รถเมล์มาอีกสิบนาที ก็กลับกับเพื่อน อ่า ก๊วนเดียวกันอะ ที่เดินมาด้วยกันอะ แก๊งเดียวกัน เพิ่งสังเกตดูตรงโต๊ะ <laughs> เขามีความว่าน่ารักอยู่ เขาเขียน เขียนเอาไว้ เดี๋ยวให้ดู เขียนวาดกระดาษมาแปะ เออ น่ารักนี่ ดูดบุหรี่ให้ทิ้งก้น ก้นบุหรี่ลงในถังด้วย อันนี้เดาเอา ทิ้งบุหรี่ไม่เป็นที่เป็นทางจะโดนปรับเงินมั้ง <laughs> Use the bin no littering. รถเมล์มาแล้วครับ รถเมล์มาแล้วครับ
감사합니다.
เออก็นั่งหน้าไปเลย
다음 정류장은 아산역입니다.
นั่งท้ายคนขับไปเลย
고객님은 손잡이를 꼭 잡아주시기 바랍니다.
ป้ายรถเมล์นะ ป้ายรถเมล์ก็อยู่แบบเหงาๆแบบนี้เลย กลางทุ่งนา
다음 정류장은 성산리 방면입니다. 하천입니다. 하천입니다.
ตอนนี้คือกลับมาห้องแล้วนะเพื่อนๆ สามทุ่มกว่าแล้ว ต้มมันเอาไว้กิน กินเล่นมันหวาน ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ จบคลิปนี้ด้วยมันต้ม บ๊ายบาย สวัสดีครับ